สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ในหัวข้อเรื่องวิ่งฮึลใจนะคะ คนสำเร็จส่วนใหญ่จะสังเกตเห็นว่าเขาจะชอบออกกำลังกาย แล้วก็การวิ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เขาใช้ฮึลใจได้นะคะ ฮึลใจก็คือการรักษาใจนั่นเอง ก็จริงๆเคยไปเข้าสัมมนาคอร์สเรียนเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจนะ อาจารย์หลายๆท่านเนี่ยก็แนะนำให้ หนึ่งในเรื่องที่สำคัญของชีวิตเขาแนะนำให้ออกกำลังกายนะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นการ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปวิ่ง คนสำเร็จเขาใช้วิธีนี้กัน แล้ววันเนี้ยก็บังเอิญอ่านหนังสือ เล่มหนึ่งเรื่องถ้าไม่มีทางก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเองของคุณ คิม อะไรนะ ชาวเกาหลี เดี๋ยวขอดูก่อน ชาวเกาหลี คุณคิมซองจุน เดี๋ยวพูดชื่อเขาผิด ก็คือ ในเรื่องก็จะเป็นการเล่าแบบเหมือนเล่าประวัติชีวิตเขา เขาเคยเป็นคนเกเรมาก่อน เคยถูกทารุณกรรมโดยพ่อตั้งแต่เด็กๆ เหมือนโดนพ่อทุบตี แล้วก็ พ่อหนีแม่ไปอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เขาเคยใช้ชีวิตแบบ เสเพเละเทะ แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงที่เขาเกือบจะได้ไปเป็นบาทหลวง ในสถานที่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง แล้วก็ในช่วงชีวิตหนึ่งก็มีคนรัก แล้วก็คนรักจากไป ตอนนั้นก็ถึงขั้นแบบเหมือนคิดฆ่าตัวตายเลยนะ แต่ไม่สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตแบบเสเพ แล้วก็มีช่วงชีวิตที่อยากปรับเปลี่ยนตัวเอง พอช่วงที่มีชีวิตอยากปรับเปลี่ยนตัวเองเขาก็ตัดสินใจไปอยู่ต่างประเทศก็คือประเทศออสเตรเลีย แล้วก็การที่เขาไปอยู่ต่างประเทศ เขาก็จะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะว่าภาษาเขาค่อนข้างไม่แข็งแรง พูดงี้ดีกว่า ก็ไปทำงานแบบกรรมกรโดยทั่วไปเลย แล้วก็มันก็จะมีช่วงที่ทุกข์ท้อใจ แล้วเขาก็ใช้วิธีการวิ่ง เพื่อรักษาใจของเขา เขา ให้คำอธิบายไว้4สเต็ป ก็คือเวลาที่เขาวิ่งใช่ไหม สเต็ปที่1 เราจะต้องสร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเองก่อน คือก่อนที่เราจะออกไปวิ่งมันจะต้องมีความมุ่งมั่น จะต้องแบบ ดึงตัวเองออกจากที่นอนในตอนเช้า แล้วก็ไปวิ่ง ในขณะที่วิ่งเขาแนะนำให้ฟังเพลง แล้วก็ เหมือนกับว่าแบ่งปันสิ่งที่เขาทำให้กับคนรอบข้าง สมมติถ้ามีเพื่อนก็อาจจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เพื่อน เหมือนเป็นการ ให้ชื่นชมผลงาน ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในขณะที่วิ่งมันจะเกิดความว่างของใจ พอวิ่งวิ่งไปใช่ไหม ความรู้สึกมันก็จะเป็นความว่างเปล่า แล้วก็ในช่วงขณะหนึ่งมันก็จะเกิดเป็นความคิด ความคิดจะวิ่งไหลเข้ามาในขณะที่วิ่ง ก็จะมีทั้งความคิดที่ดีแล้วก็ความคิดที่ไม่ดี แล้วพอความคิดเข้ามาแล้ว พอวิ่งต่อไปเรื่อยๆ พอร่างกายได้ใช้พลังงานใช่ไหม มันก็จะเกิดความลื่นไหลหรือว่าที่เรียกว่า flow นั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากที่มัน flow แล้วมันก็จะกลายเป็นการระเบิดความคิดไอเดียต่างๆจะไหลพุ่งเข้ามาหลังจากที่เกิดความ flow ของจิตใจแล้ว มันเหมือนเป็นการแบบ มีสมาธิกับการวิ่งด้วย ในหนังสือเขาก็อธิบายว่ามันจะช่วยให้ ร่างกายแข็งแรง นอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วอ่ะ กระบวนการคิดของเรามันจะเกิด ความคิด เกิดการเคลียร์พลังงานสะสมในขณะที่ใช้ร่างกาย แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเกิดเป็นความคิดหรือว่าไอเดียใหม่ๆผุดเข้ามาในหัวของเรานะคะ ก็เขาแนะนำให้เวลาที่เราเจอปัญหาหรือว่า ไม่สบายใจหรือว่าต้องใช้ความคิดต้องครุ่นคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างอ่ะ ก็แนะนำให้ไปวิ่งเพื่อใช้ร่างกายแล้วมันจะเกิดไอเดีย เกิดความคิดในสมอง สมองจะแล่น อธิบายแบบนี้ได้ไหมคะว่าแบบหลังจากที่เรา ใช้พลังงานในร่างกายแล้วใช่ไหมคะ เป็นการเคลียร์พลังงานลบ ให้ออกไปกับร่างกายที่เราใช้ใช่ไหม พอสมองของเราเคลียร์พลังงานต่างๆไปแล้วนะคะ ความคิดหรือว่าไอเดียใหม่ๆมันก็จะมีช่องว่างในการวิ่งเข้ามานั่นเอง เราอาจจะลองใช้วิธีของคนสำเร็จเพื่อทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆกับตัวเราบ้างก็ได้นะ จริงๆก็เคยไปวิ่งนะ มันก็เหมือนได้ใช้พลังงานอะสมองมันก็จะปลอดโปร่ง ถูกปะพอร่างกายได้เผาผลาญสมองปลอดโปร่งความคิดต่างๆมันก็ไหลลื่น เคยตื่นไปวิ่งที่สวนสาธารณะในตอนเช้าก็คือวันทั้งวันจะมีพลังงานในการทำงานได้อีกเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยจริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่น่าต้องลองกลับไปวิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งแน่นอน แล้วก็ลืมสรุป ชีวิตของคุณคิมซองจุนให้ฟังเลย พอหลังจากที่เขาเริ่มวิ่งในช่วงระยะเวลาที่เขาเริ่มแบบสับสนเหมือนกับว่าชีวิตมันลำบากมากเลย เงินก็ไม่มีต้องไปอยู่ต่างแดน ภาษาก็ใช้ไม่ได้ ตอนนั้นเขาทำงานแบบล้างจานในครัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีความคิดที่อยาก ที่จะกลับเกาหลี แต่ว่า พอเขาออกไปวิ่งใช่ไหมความคิดมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทำให้เขาสู้ต่อ พยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยวิธีของตัวเอง คุยกับคนมากขึ้น ผูกมิตรกับเพื่อนต่างชาติ จนทำให้เขามีช่องทาง มีลู่ทางในการทำงาน ได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ สุดท้ายเขากลายเป็นวิทยากร ที่ให้แรงบันดาลใจกับผู้คน จริงๆยังอ่านไม่จบหรอก แต่ก็ ถึงตอนนี้แล้ว รู้สึก ว่าชีวิตเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็น่าจะต้องลองทำกันบ้างแล้วนะครับ